สวัสดีครับผมยุ่นหัวฉีดซิ่งนะครับ วันนี้ผมมีของเข้ามาฮะเป็น อาร์ สิบแปด นะครับ หัวฉีด อาร์ สิบแปด แท้เก่าญี่ปุ่น แท้ไหมฮะแบบนี้มาติดราง เนี่ยครับ อาร์ สิบแปด เอ ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม นั่นก็คือ part number ของของตัวรางหัวฉีดชุดนี้มัน เวลาผมลงของเข้ามาอย่างเงี้ยครับ แท้ติดรางมา แล้วก็มาแกะ อะไรเก่าพวกนี้ออกหมดเลยนะครับ O-ring cover เก่าอย่างเงี้ยเปื่อยๆใกล้แตกแล้วแกะทิ้งเปลี่ยนกรองเป็นสแตนเลสหมดครับ และมี อาร์ สิบแปด ในตำนานมาด้วยครับ นั่นก็คือ อาร์ สิบแปด แปดรู Code ห้า เห็นไหมครับ Code ห้า แปดรูแต่ว่ามันสกปรกยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ เดี๋ยวหลังล้างแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดู อาร์ สิบแปด แปดรูในตำนานเนี่ยผมเอามาขายสมัยก่อนตอนก่อนโควิดนะครับ ที่คนที่เขาลงหัวฉีดให้ผมเนี่ยยังคงเดินทางไปจ้างญี่ปุ่นอยู่ แต่ตอนเนี้ย หลังโควิดเขาก็ไม่ได้เดินทางไปอีกเลย ตอนนี้เขากลับมาแล้วครับ ก็จะมีพวกนี้เข้ามาเรื่อยๆ สติ๊กเกอร์รุ่นใหม่นะครับ แบบเก่าก็ยังมีอยู่รุ่นใหม่นี้ก็สวยดีนะครับ แต่อาจจะใหญ่หน่อย แล้วแต่คนชอบ มีให้ลูกค้าทุกท่านครับ อาร์ สิบแปด แปดรู Code ห้า และ อาร์ สิบแปด หกรู Code เอ็กซ์ ไอ cc มันเท่ากันเลยครับ แต่มันได้ แปด รูสเปรย์มันก็จะฉีดละเอียดและเป็นฝอยกว่า สมัยก่อนลูกค้าชอบมากเลยครับ ก็ยังมีถามเข้ามาเรื่อยๆ แต่พอไม่มีของขายเนี่ย เวลาตอบลูกค้าว่าของหมดของหมดเนี่ย มันไม่ค่อย happy นะฮะ ตอนนี้กลับมาแล้วแบบนี้แท้ไหมครับ นะฮะ ลูกค้าชอบแบบนี้ใช่ไหมครับ แบบว่า มาสภาพนี้ติดรางอย่างเงี้ยชอบ เวลาผมล้างใหม่ๆ เปลี่ยนอะไรให้ใหม่ๆ ไม่ค่อยชอบกัน อย่างนี้ก็ได้ฮะ มาถ่ายให้ดู หลังเทล้าง overhaul แล้วก็พร้อมจำหน่ายครับ ฝากด้วยนะครับ ร้านยุ่นหัวฉีดซิ่ง สวัสดีครับ